โคพาม
กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนในสินทรัพย์ CrypTOCURRENCY คลิปวิดีโอนี้เรากลับมาอยู่กับเกม cryptocar อีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ เกี่ยวกับโหมดฟังก์ชันของการ fusion car หรือว่าการรวมรถนะครับ ซึ่งใน detail เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะฟิวชั่นรถเนี่ย ให้ได้ Legendary สักหนึ่งคันนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าฟิวชั่นคันแรกไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ผมก็จะกดฟิวชั่นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รถ Legendary นะครับ ตอนนี้คือจำนวนรถทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยจะมีทั้งหมด 10 คัน ซึ่งจากข้อมูลนะครับในการฟิวชั่นรถเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้รถคลาสสิกหรือว่ารถ common นะครับ2คัน จะเป็น Rarity ใดก็ได้นะครับ2คันใน rank 2 rank เนี้ยเอามาผสมกัน นะครับ ซึ่งเราจะมีโอกาสอยู่ 70% นะครับที่จะได้ Legendary ก็คือเป็น Rarity ที่สูงที่สุดแล้วสำหรับเกมเกมนี้นะครับ แล้วก็มีอยู่ 20%ที่จะได้ rare แล้วก็ 10%นะครับที่จะเป็นซูเปอร์คาร์ คือโอกาสค่อนข้างสูงนะครับสำหรับการได้ Legendary เนี่ย 70%เลย แล้วก็ในกติกาเนี่ยเขาจะบอกว่า the selling car is not allowed to fusion นะครับ ก็คือรถที่กำลังขายอยู่เขาก็จะไม่อนุญาตให้เอามาฟิวชั่นได้นะครับ แล้วก็เลเวลเนี่ยมันจะอิงจากเลเวลของ รถ 2 คันนะครับ ก็คือ อิงจากรถคันที่มีเลเวลสูงที่สุด หมายความว่าถ้าเราเอาเลเวล30 กับเลเวล1เนี่ยมาฟิวชั่นกัน รถที่ออกมาไม่ว่าจะเป็น rarity ใดก็จะเป็นเลเวล30 นะครับ ส่วนไอเทมเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ไว้ในรถอยู่แล้ว มันก็จะถูกถอดออกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็น้ำมันเนี่ยของรถก็จะกลายเป็นศูนย์ นะครับ งั้นก่อนอื่นเลยให้เราทำการจดเลขนะครับ เลข NFT เนี่ยของรถทั้ง2คันที่เราจะเอามาทำการฟิวชั่นก่อน นะครับ หลังจากจดเลขมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลื่อนมาที่ด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มคำว่า Car Fusion อยู่ ก็ให้เอาเลขของรถแต่ละคัน มากดใส่นะครับ หลังจากใส่มาแล้วพอกดปุ่ม Search เนี่ย มันก็จะขึ้นรูปรถคันนั้นขึ้นมาแล้ว แล้วก็ใส่อีกคันหนึ่งเข้าไปนะครับ กด select มันจะขึ้นมาอีกคันแบบนี้ แล้วก็ใส่โค้ดยืนยันเข้าไปหลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม Fusion ตรงนี้เลยนะครับ มาลุ้นพร้อมๆกันว่าจะได้ไหม โธ่ได้แค่ rare โหเอ้ย มา งั้นเรามาคันต่อไป ขนาดโอกาสตั้ง 70% ผมยังฟิวชั่นไม่ติดอีก อ่ะ เนี่ย คันที่มาใหม่มันก็จะต้องให้เรา register อีกครั้งหนึ่งก็คือเราต้องจ่ายค่า license template หรือว่าค่าใบทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน reward เนี่ย ไม่ต้องตกใจไปว่ามันจะหายไปไหน มันจะมาอยู่ที่ด้านขวาบนตรงนี้นะครับว่า ตัว reward of soul car เนี่ย มันจะอยู่บนนี้เนาะเราก็จะมาเก็บเคลมได้บนนั้น แต่ EXP เนี่ย ก็จะไม่ได้นะครับ EXP ก็จะหายไปเลย ได้แต่เป็น reward ที่เป็นเหรียญนะครับ แล้วตรงนี้ก็ต้องมาเสียค่า register อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเอาป้ายทะเบียนใหม่นะครับ กดมาแล้วก็เสีย 10 Ccar กด confirm ไป โอเค มาถ้างั้นเรามาเอาอีกคันหนึ่งอ่ะ ก็เลือกรถมา2คัน รถเต่าคันนี้ไป อ่ะ แล้วก็ใส่เลขของรถทั้ง2คันเข้าไปนะครับ กด select โอเค ใส่โค้ดยืนยันเหมือนเดิม โอเค มา คราวนี้ต้องติด กดฟิวชั่นไปเลย เออ มันต้องอย่างนั้นดิวะ โอเค ในสุดเราก็ได้มาแล้วนะครับ รถ Legendary หลังจากการฟิวชั่นรถไป4คัน <laughs> แต่ดูจาก stat มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ โอเค Register เสียอีก10 C car เหลือกี่คันวะเนี่ย 8 แต่ซึ่งรถมันหายไปก็จริง แต่รถ Legendary เนี่ย มันจะเล่นได้ 7 ครั้งนะครับ ก็คือเกือบเกือบเท่ากับรถ Common หรือว่า Classic เนี่ย 2 คันเลย แต่อย่าง rare เนี่ยจะเท่ากับคันครึ่งเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกเหรียญมันจะมารวมมันอยู่ตรงนี้นะ ก็ไล่เก็บเคมเอาจากตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ EXP นะครับ EXP จะหายไปเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวฟังก์ชันของการ fusion car ให้ดูนะครับ คร่าวๆง่ายๆ แค่นี้เลย ที่เหลือก็อยู่ที่ดวงของแต่ละบุคคลแล้วนะครับ อย่างของผมเนี่ยต้องใช้ถึง 4 คันกว่าจะได้ Legendary มา ซึ่งตัว Legendary เนี่ยก็นำไปใช้แข่งกับเครื่องบินได้ในโหมดของ Car vs Plane ในอนาคตนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยผมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ